สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทําคลิปแันด้อมนะคะตอนเช้าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่นานไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูว้เป็นแนวทางอย่าีเรียม,มากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะสามารถทักต้องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะใครสนใจสมัครสมาชิกน่นมี5้บาท80บาทและ100้บาทนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูลรงฟีได้ทางไลน์นะหรือใครอยากกดคาว่าขอบคุณนะคะหรือซุปเปอร์แตงใต้คิปด,ด้านล่างได้เลยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เขางานยุ่งนะแทบจะไม่มีเวลาเลยอ่ะเดี๋ยวเราเป็นเขาก่อนนะอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะรีเซ็ก่อนเขาฝากบอกคุณว่าฉันรู้ฉันเนี่ยยานยุ่งมากๆนะตอนเนี้ย ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันเองเนี่ยรู้ว่าเธอไม่พอใจที่ฉันไม่มีเวลาให้ที่ฉันไม่ค่อยสนใจเธอจริงๆอะ่ะเธอก็คงจะลังเลแหละว่าความรักครั้งเนี้ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีเธอคงเสียใจมากๆเธอคงรู้สึกผิดหวังกับการไม่มีเวลาของฉันกับการดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ของเธอเท่าไหร่จริงๆฉันอยากจะบอกเธอนะว่าฉันเองเนี่ยก็แค่แบบงานยุง่ง ไม่ใช่ว่าจะละเลยหรือไม่สนใจเธอขนาดนั้นนะก็อยากให้เธอเข้าใจจริงๆฉันแค่อยากจะบอกเธอว่าฉันก็แค่งานยุง่งไม่มีเวลาจริงๆไม่ใช่ว่าจะละเลยหรือไม่สนใจเธอขนาดนั้นฉันเองก็สนใจแล้วก็ไม่ได้อยากให้เราห่างกันเพียงแต่ว่าฉันเองอยากจะรีบเคลียร์งานเพื่อที่จะได้มีเวลาในการพักร้อนได,ได้พาเธอไปเที่ยวก่อนประมาณกลางปีนี้ เออช่นเดือน6เดือน7จปีนี้ก็อยากจะมีเวลาพาเธอไปเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยอดทนอีกนิดได้ไหมฉันรู้ว่าเธอเองเนี่ยอาจจะแบบไม่สบายใจไม่พอใจแหละแต่ช่วยช่วยอดทนหน่อยนะอีกไม่กี่เดือนเองเดี๋ยวเราก็ค่อยไปมีโมเมนต์ไปเที่ยวด้วยกันฉันก็จะกลับมาดูแลเธอกลับมาให้ความสนใจกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธน์ มันดีเหมือนเดิมแต่ขอแค่เวลาตอนนี้เองฉันเองเนี่ยก็อยากพาเธอไปเที่ยวต่างประเทศก็อาจจะอยู่ในช่วงของการเก็บเงินมันต้องใช้เงินเยอะก็อยากให้เธอเข้าใจว่าฉันทำไปเนี่ยก็เพื่อความสุขของเธอเพื่อความสุขของเราแล้วก็หวังว่าเธอจะเข้าใจเพราะว่ามันคือสิ่งที่ฉันอยากจะทำให้เธอจริงๆอยากจะทำให้เธอเนี่ยได้มี ช่วงเวลาที่พิเศษช่วงเวลาที่มีความสุขหรืออยากจะพาเธอไปไหนที่เธอไม่เคยได้ไปหรือยังไม่ได้ไปหรือเรายังไม่ได้ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นน่ะฉันยืนยันนะว่าฉันยังรักเธอมากๆและยังอยากดูแลอยากสนับสนุนอยากซัพพอร์ตอยากเทคแคร์เธอเพียงแต่ว่าขอเวลาช่วงนี้ได้ไหมแค่ช่วงนี้เองแล้วนะเดี๋ยวฉันเนี่ย จะมาให้เธอบ่นให้เธอว่าหรือเธออยากจะทําอะไรชั้นลงทั่วอะไรก็ได้แต่ว่าณตอนเนี้อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งคิดหวังอย่าเพิ่งเสียใจโกรดรับรู้ไว้ว่าฉันทําเพื่อเธอเนี่ยฉันก็พยายามง้อพยายามคุยเธอเองก็แบบไม่สนใจเครืองเธอเองก็แบบไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพยายามจะสื่อ จริงๆฉันอยากให้เราเนี่ยเข้าใจกันมากกว่านี้นะเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจการความรักความสัมพันธ์ของเราในอนาคตเนี่ยมันจะไปด้วยกันลําบากฉันเองก็พยายามชัดเจนหรือฉันเองก็ชัดเจนที่สุดแล้วรู้ว่าเธอคงเหนื่อยแหละแต่ฉันเองเนี่ยก็อยากให้เธอรู้ว่าฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยในที่นี้คือฉันทํางานทุกวันนี้ก็เหนื่อยฉันทุ่มเทหรือฉันห่างไกลจากเธอหรือไม่มีเวลาให้เธอเนี่ยฉันเองก็เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าฉันเองก็อยากแลกมาด้วยความสุขของเราในอนาคตอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอดทนหน่อยนะเออไม่ต้องใจไม่ต้องใจร้อนอะ่ะคือโกรธได้แต่ว่าอย่าใจร้อนได้ไหมคือที่ฉันสื่มอมาเนี่ยฉันก็คือหวังว่าเธอจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันบอกในสิ่งที่ฉันพูดฉันก็หวังว่าเธอจะเข้าใจมันจริงๆ มันไม่มีคําแก้ตัวอะไรหรือคําอธิบายอะไรไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าฉันก็คิดว่าฉันพูดแล้วก็อธิบายไปหมดแล้วฉันรักเธอนะอันนี้คือความจริงอันนี้คือเรื่องจริงอย่าเพิ่งตัดใจไปจากฉันเลยฉันเองเนี่ยไม่ได้มีใครเลยนะ ถึงแม้ว่าจะละเลยจนทำให้เธอเสียใจอะ่ะแต่สิ่งที่ฉันทำเนี่ยก็เพื่อเราเพื่อที่เราจะได้มีโมเมนต์ที่ดีอย่าเพิ่งหมดใจเลยนะเนี่ยคือความจริงทั้งหมดแล้วที่ฉันบอกไม่ได้เป็นเรื่องราวของการโกหกเลยอันนี้คือความจริงที่มาจากใจนี่คือสิ่งที่เขานะคะฝากมาบอกคุณนะเดี๋ยวเรามาดูท่าหรือราศีนะคะ ราศีมังกรราศีเมษร,ราศีเมถุนราศีกันค่ะสีเสริมดวงนะคะให้เรื่องความรักของคุณใช้สีใช้สีเขียวนะคะสีส้มสีชมพูอ่อ สถานที่ที่ทําให้ความรักเนี่ยสดชื่นนะเป็นสถานที่ใกล้น้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นมึงทะเลน้ําตกนะคะหรือแม้แต่แบบทะเลสาบหรือบ่อน้ำนะคะดอกไม้นะคะที่เสริมดวงของคุณนะตอนนี้คือดอกบัวนะคะต้นไม้สีเขียวนะคะเ,ออเลขน้าโชคของคุณนะคะในเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรก็ตาม เป็นเลขหนึ่งเจ็ดนะคะชื่อเล่นชื่อเดี๋ยวทีนี้เรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง f a c e b o o k i g ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะว่าจะมีตัวอะไรบ้างมีตัว u z n b t h และ m หรือว่า w ค่ะวันนะคะจะเป็นวัน เสาร์อาทิตย์สุขจันทร์พฤหัสพุธอังคารนะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องเราเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถทักจองคิวดูดส่วนตัวได้ฝาก like, กดไลค์ share, กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีของคุณเป็นเช้าที่สดใสแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขตั้งแต่เช้าเลยไปจนถึงเย็นนะคะไปก่อน happy happy ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย